เอาเลยครับทุกคนสวัสดีกันด้วยวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับก็ part สาม part สุดท้ายของกิจกรรมก็จะมีด่านใหม่เข้ามาคือด่านแก๊งมังกรเป็นด่านสุดท้ายแล้วจะบอกว่าสุดท้ายก็ไม่เชิงนะเป็นด่านสุดท้ายของเซิร์ฟเราแต่ว่าเซิร์ฟ Japan เนี่ยเขาเพิ่งเพิ่มด่านใหม่เข้ามาเป็นด่านของที่มากกว่าขั้นซินเชลอนก็คือโอเมก้าเชลอนซึ่งด่านนั้นน่ะจะโหดสุด มากสุดแล้วในในอีเวนต์อันนี้นะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเราเนี่ยเหมือนยังมีแค่ด่านของซินเชลอนก่อนก็คือร่างก่อนสุดท้ายของไอ้เจ้าปลาดุกนั่นแหละไอ้เจ้าโอเมก้าเชลลอนน่ะเป็นร่างรองของมันก็คือชื่อว่าซินเชลลอนซึ่งก็ ผมได้ยินข่าวลือเรื่องลือว่ามันก็เก่งทรงพลังเหมือนกันไม่แพ้เลสโซเลยก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับข้อมูลด่านเนี่ยไปเช็คมาว่ามันตีไม้ตายแรงแล้วก็มันมีอยู่สาม phase นะครับตอนแรกอ่ะผมนึกว่ามันมีอยู่ phase เดียวนะเออไม่มีอยู่สาม phase เฉยเลยนะครับก็จะมี phase แรกเป็นสีม่วง phase สองสีฟ้า phase สามสีเหลืองซึ่งก็อาจจะไม่ได้สำคัญต่อการเล่นของเราเท่าไหร่แต่ว่ารู้สีไว้ก็ดีนะครับก็ประมาณนี้มีสาม phase เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะครับ ผมไม่เคยเล่นมาก่อน ได้แค่ดูว่าเอิมด่านเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยจะมาจะมาลองเล่นพร้อมกันกับทุกคนเลยแล้วก็จะทำ mission ของอีเวนต์นี้ด้วยเนาะ mission ของด่านนี้ก็คือมันบังคับให้เราเล่นผ่านโดยการใช้ทีม Power of Wish นะครับคุณอาจจะไปเล่นด้วยทีมอื่นผ่านหนึ่งครั้งก็ได้แล้วก็ไปใช้ทีม Power of Wish อีกรอบหนึ่งแต่ว่าผมเนี่ยจะกะเล่นทั้งผ่านรอบแรกและผ่านทั้ง mission บังคับ Power of Wish เลยนะครับซึ่งนี่ก็คือหน้าตาทีมของเราจะเป็นทีมอื่นใดไปไม่ได้นอกจากทีมพิโกโลเขียวนะครับเพราะว่ามันนำกว้างให้กับพวกซูเปอร์ฮีโร่นะก็ ใครลองสังเกตว่าตัวละคร Power of Wish สามตัวเนี่ยมีตัวละครไหนบ้างลองเดากันได้เลยนะฮะมันสามตัวพอดีเป๊ะนะสามตัวพอดีเป๊ะเลยนั่นก็คือตัวอะไรครับนะ นั่นก็คือหนึ่งเลยพิกโกโลเขียวผู้นำของเราสุดหล่อเท่คุณลุงพิกโกโลนะครับอยู่ในแคท Power of Wish เป็นตัวละครแรกตัวที่สองก็คือโกคูบูไคโอเคนนะครับสุดยอดตัวละครปืนใหญ่ของเกมนี้เลยของตัวละคร ที ยู อาร์ นะติด Power of Wish เหมือนกันนี่แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวละครของโกคูก็อด LR สีม่วงที่เราได้ EZA ก่อนเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็ติดในแคท Power of Wish เช่นกันนะครับก็เลยนี่แหละมันจะครบ mission พอดีส่วนจะผ่านไม่ผ่านนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับผมสำหรับด่านซินเชลลอนของอีเวนต์แก๊งมังกรนะครับ น่าตื่นเต้นมากเพราะผมอยากลองเล่นด่านนี้มานานแล้วอุ้ยเปิด turn เปิด turn เอาจริงก็อยากจะให้โกคูไคโอเคนเปิดมา turn แรกเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันในโผล่ turn สามเดี๋ยววนกลับมาพร้อมโกก็อดฟ้าน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับผมขอดูแอนิเมชันเปิดตัวหน่อยเพื่อเป็นสักขีพยานในการเปิดฉากต่อสู้สำหรับ รอบนี้เกมนี้นะครับ ไปพิโกโล โคตรเท่อืมใส่ชุดกองทัพเรลิบอนมาก่อน อืมอย่างที่บอกไป ชื่อคิงโกโลนั่นมันชื่อเก่าของข้า ตอนนี้มันแค่พิกโกโลอย่างเดียวเท่านั้น ไม่รู้ถูกหรือเปล่าปัญหาคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าด่านมันตีแรงแค่ไหนอ่ะจะให้ใช้ item เลยไหมมันก็ ผมยังไม่รู้ความแรงของด่านไงว่ามันตีมาแรงขนาดไหนถ้ารู้ก็ว่าไปอย่างแต่เราเรายังไม่รู้นะแต่ทางที่ดีก็คือ อาจจะต้องใช้ item กันไว้ก่อนไหมเพื่อแบบว่าให้มันแบบ อืม defense เราก็น้อยอะเนาะโกก็ทั้งสองตัวก็บางๆก็คือ item ไปก็ดูไม่น่าเกลียดเนาะผมว่า ถ้าใช้ item ก็น่าจะได้แต่ก็ อืมอยากลองดูก่อนนะผมขออยากลองดูก่อนว่า damage ดามเท่าไหร่เดี๋ยวตายไม่ตายค่อยเล่นใหม่เอานะครับ แต่ว่าไม่น่าจะแรงขนาดนั้นมันแค่ phase แรกเนี่ยมันจะแรงเกินหน้าเกินตาไม่ได้นะ ไปแรง phase สองพอเข้าใจแต่ phase แรกก็เบาๆหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดอะผมไม่ติดปัญหาแต่ถ้าผมตายเลยอะอันนี้ติดเหมือนกัน แต่ดูทรงอาจจะตายได้โอเคพิกโลลด damage ไปนะครับ อาจจะตายตรงโกก็อดฟ้านะเพราะก็อดฟ้าแม่งบางๆฮะ ยังไงเบิ้ลธรรมดาไปโอ้โหโดนเตะหนึ่งห้าหมื่นเฮ้ยได้อยู่โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วนิซาน นิซาน นิซาน ไอ้เหี้ยกูเรียกชื่อยี่ห้อรถเลยโอ้โหที่แม่งเป็นมีมอยู่ช่วงเนี้ยไอ้เหี้ยคนแม่งค้างแล้วก็นิซานกูแตก มาใหม่นะครับดังที่เราวางแผนไว้ตอนแรกเมื่อกี้เล่นผิดพลาดไปอะแบบนี้ ให้พิกโกโลเล่นช่องหนึ่งไป ตีท่าใหญ่ลด damage แล้วก็โกโคบูไคโอเคนแดงก็เก็บไม้ตาย ได้อยู่แล้วแหละเพราะมันเดี๋ยวพิกโกโลได้บวกคีสองให้เพื่อนอยู่ โอเคงั้นก็ตามนี้นะครับ เคเคเคผม ผมลืมใช้ item <laughs> ผมว่า เรากะผิดแล้วแหละ damage ผมกะ damage นี้เบาไป damage ด่านนี้แม่งแรงมากอะ คือแบบตอนเนี้ยผมคิดว่าโกคูบูเคลเคนแดงอาจจะเสีย passive เลือดต่ำกว่าห้าเก้าครั้งแรกอะ ซึ่งไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าส่งผลจนถึงขั้นแบบแพ้แน่นอนอะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า มันจะไม่ดีต่อเราอะเพราะว่าเราต้องเก็บไว้ใช้ตอนแบบไพ่ตายสุดท้าย phase สามนะครับจะได้แบบว่ารีบไปรีบจบแบบจริงๆแต่ว่าเนี่ยมันเสีย passive ไปแล้วซึ่งก็ โอเคพอได้อยู่ เพราะยังไงถึงแม้ถึงแม้มันจะเสีย passive เลือดต่ำครั้งแรกไปอะ ถ้ามันได้กด active อะมันก็ยังเป็นตัวละครที่ตีโคตรแรงอยู่ดีเว้ยเราไปลุ้นคีเอาทีหลังได้อยู่ไม่เป็นไรครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วกัน ซึ่งจริงก็ไม่อยากเสียเท่าไหร่แต่ว่าเสียไปแล้วไม่เป็นไรครับมันแก้ไม่ได้แล้วโกก็อดฟ้าเบิ้ลไม้ตายขอบคุณมากจะได้แบบว่าไม่ต้องมาเสี่ยงโดนไม้ตายอีก มันไม่ยอมไม้ตายลงตัวละครแพ้ไงคุณผู้ชมดูดิมันจะลงตัวละครแบบบางๆอย่างเดียวเลยไอ้ด่านนี้ มาแล้วฮะเฟสสองเป็นสีฟ้านะครับ ดีแค่ไหนแล้วที่ว่าพิกโกโลเขียวเราอยู่ใน turn นี้ โอ้มันตี group attack เหรอชิบหายแล้ว แล้วตัวละครหลบสองตัวเลยชิบหายไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อจริงๆโอ้ shit แย่แล้วทุกคน มันกันมันกันทุกอย่างเลยอ่ะเรา debuff มันไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้พระเจ้าใช้ก็ดีผมขอดู turn ว่า ผมอยาก return ให้แบบว่ามันมันตีตัวละครหลบแบบน้อยๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเสี่ยงโดนบ่อยเกินนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างน้อยมันก็เป็นสีฟ้าเนาะพิกโลมันตีเข้าสีสบายๆแล้วก็ใช้จังหวะให้เป็นประโยชน์เลยให้พิกโลร่างใจแอนมันนวดเข้าไปอย่างน้อยนะขั้นต่ำเนี่ยได้สักหลอดสองหลอดได้อยู่เพราะว่า พิกโลใจแอนตีแรงนะครับ ถึงมันจะตีแบบมันไม่ได้ตีแรงแบบไม้ตายแล้วห้าล้านนะแต่แบบก็มันค่อยๆต่อยไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วบวกกับว่ามันชนะทางสีด้วยก็คือน่าจะทำ damage ใส่ด่านนี้ได้พอสมควรนะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยพอต่อได้สักหลอดสองหลอดได้อยู่ไม่เป็นไร มีเบิ้ลมีอะไรให้อยู่ สามล้านนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมจะกอเวลาแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเกินไปดูพิกโลต่อยซินเชลอนไปก่อนนะครับ คือมันจะเข้มข้นไปไหมการต่อสู้ครั้งนี้ของพิกโลเนี่ย คือปกตินะพิกโลมันจะอยู่สอง turn ในร่างยักษ์เว้ยแต่อันเนี้ยแม่งอยู่สาม turn แล้วคุณดูเลือดตอนนี้แม่งเหลือสองหลอดตอนแรกก็กะว่าเออน่าจะต่อสักสองหลอดสามหลอดแม่งต่อจนเลือดแม่งเหลือสองหลอดอ่ะคือแบบพิกโลกูแบบตีตูดปับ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 เลยซินเชลอนกูแบบเกือบตาย โหดไปไหมพี่นี่ขนาดเป็นตัวละครตัวผมเองนะห้าห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นตัวเพื่อนปลดทางเนี่ยมันจะ damage แรงกว่านี้เว้ยเออโหเผื่อๆถ้าเกิดว่าติดเบิ้ลติดคีบ่อยยิงท่าใหญ่บ่อยเนี่ยมันฆ่าซินเชลอนในร่างใจแอนอย่างเดียวก็ได้นะเนี่ย แบบพิกโลร่างใจแอนตีซินเชลอนคนเดียวตายในร่างใจแอนมีสิทธิ์เป็นไปได้วะเพราะแม่งตีแบบถี่มากทีเนี้ยก็ การันตีได้เลยว่าเราฆ่าซินเชลอน phase สองตายก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องรอ turn หน้าแล้วค่อยมากลับมาฆ่ามันเราจะฆ่ามันใน phase นี้ตายได้ตายก่อนแน่นอนไม่งั้นก็จัดไปเลยนะพิกโลลุยโลด ขอบคุณมากสำหรับการแบกในครั้งนี้ของพี่แกนะฮะถ้าเล็กหกล้านเดี๋ยวถ้าไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้โกก๊อตเรายิงเสริมเพิ่มได้น่าจะตายอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าโกก็อตยิงไม่ตายอีกก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับ แต่เลือดเหลือขนาดนี้น่าจะตายแหละเออเลือดเหลือไม่ถึงไม่ถึงหลอดนึงห้าล้านเก้าตายอยู่แล้ว ไม่ตายนี่กูโกรธบอกเลย Dragon Smash เข้าไปแบบสองล้านนะครับโอเคทีนี้ phase สุดท้ายได้เริ่มขึ้นแล้วนี่ art ของตัวข้างตู้เจ็ดปีภาค จี ที ก็เป็นสีเหลืองนะครับดีนะสีที่สีแดงเรามาเรามาเต็มเลยรอบนี้สีแดงเรามาเต็มอืมเลือดเต็มด้วยเป็นไงล่ะ support เมมช่วยเหลือ active พิกโลโอ้โห ได้เวลาอาอาฟานิกาจีอาร์ <laughs> ได้เวลานวดเหมือนเดิม ซินเชลลอนได้เวลากลับไปหาเพื่อนญาตินายแล้วล่ะไปพิกโลอาฟานิกาจีอาร์ใส่ซินเชลลอนเพิ่มไปผมบอกเลยว่าสามหลอดสาม turn นะครับพิกโลแม่งอยู่สาม turn ดีแล้ว เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องเสียเลยเลยครับไม่ต้องเสียอะไรเลยแบบก่อนสู้จริงก็ได้เลือดไปแล้วสามหลอดนะนี่คือความ ความโกงของพี่แกนะฮะคือในร่างใจแอนคือถึงแม้มันจะแบบนวดนานก็ตามแต่ว่า มันมันมันดีอย่างนี้แหละ <laughs> แม่งได้เลือดฟรีสามหลอดโอเมก้าเชลลอนโอ้โหเฮ้ยไม่ใช่โอเมก้าพูดผิดซินเชลลอนนะครับงั้นก็เราก็จะไปลุยกันเลยนะครับก่อนจะไปเช็คก่อนว่า item ดีไหมหรือไม่ใช้ดี ค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะไม่ตายใน turn นี้ค่อนข้างมั่นใจแต่ก็ไม่ชัวร์แต่ผมมั่นใจเราจะไปลุยกันเลยนะครับว่ามันจะตายหรือไม่ตายนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยแกมมาวันมีการ์ดพิกโกโลก็ยังมีการ์ดอยู่ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม โอเคไปดูกันเลยน่าจะไม่ตายโกโคบูคาเคนก็คงไม่ตายนะครับอืมพิกโกโลมีการ์ดแกมมาวันมีการ์ดโอเคขอให้โชคอยู่กับเรานะฮะแปดล้านสี่ถ้าไม่ตายเล็ก อย่าพูดถึงถ้าไม่ตายใหญ่เลยสิบล้านแน่นอน ขอติดคีหน่อยเพื่อน โอ้โหอุตส่าห์อัพคีสามสิบไม่ติดคีซะงานแกมมาวันโดนหกหมื่น สองหมื่นสี่ แปดสิบโอเค damage ค่อยๆลงมา โกคูบูของเรานะฮะแปดล้าน damage ตกมาเลยเพราะว่า เสีย passive เลือดต่ำไปแล้วตีแปดล้านเองคู่ลิงก็ไม่ดีด้วย ขอเบิ้ล มันไม่มีเบิ้ลนี่หว่าถ้ามันในนั่นอ่ะอุ้ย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  อุ้ยโอ้กูตายกูจะเหลืออะไรอย่างนี้ กูจัด turn ผิดแล้วมั้งเนี่ยอือ ถ้าโกบูไคโอเคนมันมีเลือดต่ำห้าสิบเก้าได้ใช้บอลเกงกิผมว่าผมรอดว่ะแต่อันนี้แม่งแย่มากเลยอ่ะอันนี้แม่งโคตรแย่เลยดูดิ turn แม่งแบบอือหือ ไอ้เชี่ยจะรอดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ถามจริงรอดยังไงอ่ะ <laughs> โอ้โหกูชิบหายแล้ว นีซ่านแน่เลยกูนีซ่านแน่ๆ กูนีซ่านรอบสอง ไม่ตายอัดหน้าพิกโลด้วยครับแล้วพิกโลผมหมดกาดแล้วมั้งเนี่ยชิบหายแล้วครับ Dark Destruction Blast โอ้โห กูแตก กูนิซาน จะรอดหรือไม่รอดก็ต้องมาวัดตรงที่โกก็อดฟ้าโดนเท่าไหร่ แล้วก็ต้องมาลุ้นตรงให้แม่งหลบอีกโอ้ไม่รอดหรอกเลือดกูเหลือสามหมื่นห้ารอดยังไงวะชิบหายเอ้ย โกก็อดฟ้าแสนเจ็ดโอ้ กูไม่น่ามึงมาเลยไอ้เหี้ย เรากลับมาใหม่นะครับผมอันนี้เป็นการเล่นของเราครั้งที่สามแล้วนะครั้งแรกตายอย่างรวดเร็วครั้งสองก็ตายตอน phase ท้ายครั้งสามก็มาลองดูกันว่าจะตายอีกหรือเปล่า ซึ่งก็มีสิทธิ์ตายสูงนะเพราะว่า turn หน้าเนี่ยมันเป็น turn ของตัวละครจักรวาลเจ็ดหมดเลยแต่ว่า เรามีบอลเกงกินะครับแต่เป็นบอลเกงกิที่ต้องย้ำว่ามันมันเสียเลือดต่ำไปแล้วอะผมเสียเลือดต่ำไปตอน turn แรกตลอดเลยตอน passive ตอน phase แรกตลอดเพราะว่าผมเลี้ยงไม่อยู่อ่ะมัน ด่านมันตีแรงเกินไปก็เลยเสียนะครับ อ้าวกดไม่ได้เหรอเอา เอานะคือนี่กูยังไม่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหรอเดี๋ยวก่อนเกมฮัลโหล อ๋อ ต้องมีตัวแทนจักรวาลเจ็ดที่ไม่นับตัวมันเองโอ้ชิบหายกูเลย <laughs> ตอนแรกผมนับตัวมันเองได้ไงว่ามันเป็นจักรวาลเจ็ดคือมันมีสามตัวใช่ไหมล่ะก็คืออ่ะหนึ่ง สอง สามแต่จริงๆแล้วอะ passive มันไม่นับตัวมันเองต้องหาจักรวาลเจ็ดอีกตัวเพิ่มซึ่งผมผมลืมไปไอชิบหายโอ้โหกู เอาอีกแล้วชีวิตฉัน อ่ะต้องวัดแล้วแหละมันช่วยไม่ได้นะครับเราไปลุยกันเลยแบบอย่างนี้เลยแล้วกันมันก็นะมันก็ต้องลุยต่อไปชีวิตของเรานะครับไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้นะฮะเราต้องมาดูกันว่าจะรอดหรือหรือไม่รอดนะครับไป let's go ฮะ มาดูกันว่า ยู ไอ จะหลบไหมโกก็จะรอดไหมนะครับผมแค่นี้แหละไม้ตายดักหน้าโกคูบูคาเคนผมโอเคครับลาก่อนนะครับพี่น้องประชาชน บาบสองแสน ไม่ตายสุดท้ายก็โดนเตะตายเหมือนเดิมกูเหลือเชื่อจริงแสนห้าโอเคไปไปเปลี่ยนทีมใหม่เลยนะไอสัตว์ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังกังวลอยู่ว่าเราจะเลือดต่ำ ถึงไหมหรือว่าเราจะตายเลยเพราะว่าตอนนี้นะผมไม่ได้ใช้ item มันตีแบบ group attack เข้ามาไปคือโกก็อดฟ้าเนี่ยโดนน่าจะเจ็บหนักเลยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะรอดไหม คือถ้ามันถ้ามันรอดได้อะคืนหน้าเราได้ใช้บอลเกงกีกับ phase สามแน่ๆเลยครับแต่ผมกำลังชั่งใจว่า มันจะรอดหรือมันจะตาย ตามหลักแล้วมันโดนสี่แสนใน phase สุดท้าย damage phase ท้ายกับ phase สองน่าจะต่างกันระดับหนึ่ง ผมคิดว่าถ้ามันโดนนะ โดนตีหมูเข้ามา น่าสักสองแสน เรามีเลือดหกแสนน่าจะไม่ตายทันที แล้วก็เดี๋ยวพิโกโลกับโกก็อตเนี่ยจะจัดการกับเอ phase สองได้ก่อนคือมันโดน group attack เข้ามาเนี่ยครับ มันเจ็บแต่มันจะไม่ตาย ผมจะไปเล่นอย่างนี้แล้วกันคือยอมโดน group attack คือมันจะไม่ตายนะมันจะแค่เจ็บเว้ยผมเชื่อจริงๆผมเชื่อว่ามันจะไม่ตาย นะสองแสน ทำไมมันเก้าหมื่นเองวะ ไอ้เชี่ยเบาชิบหายทำไมมันต่างกันขนาดนั้นนะผมไม่ได้ใช้เทียมกัน damage นะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว phase สามมันตี group attack เข้ามาสองแสน phase สองตีแค่เก้าหมื่นเองเหรอวะมันเบาจังวะ งั้นต้องให้นั่นแหละต้องให้ก๊อตฟ้ามันโดนตีแม่งก็ไม่เข้าอีกหลังยิงมันก็ถึกนะพูดถึงแล้วก๊อตฟ้า โดนไม้ตายน่าเจ็บ ชิบหายแล้วชีวิตเราเอายังไงดีโอ้ไม่ได้แล้วครับเผลอๆฆ่า phase สองมาได้ซ้ำอ่ะ phase สองมันฆ่าไม่ตายไงประเด็นดูดิ damage ไม่พอ จบจบเลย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 นั่นไงสองแสน ทำไม group attack มันเบาวะ โอ้ตายหาแล้วมึง ท่านผู้ชมมาดูกันอันนี้ผมไม่ได้ใช้ item นะ Group Attack ของซินเชนอน phase สองเนี่ย มันน่าจะทำให้เราเลือดต่ำกว่าห้าสิบเก้าได้อยู่ แล้วเดี๋ยวโกบูไคโอเคนจะได้ใช้บอลกิใน phase หน้าผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นมาตีใส่ โกบูไคโอเคนไม่น่าเข้าแต่ตีใส่ ยู ไอ ถ้ามันถ้ามันไม่หลบนะมันหลบนั่นไงครับลาก่อนเลย ลาก่อนเลือดต่ำกว่าห้าสิบเก้าไม่ได้ผลอีกแล้ว ต้องวัด turn หน้าใหม่อีกแล้ว แม่งยากชิบหายเลยแกจะโดนโจมตีเจ็บเลือดต่ำกว่าห้าสิบเก้าได้เนี่ยแม่งก็ขยันหลบไงจังหวะไหนอยากให้หลบไม่หลบจังหวะไหนไม่อยากให้หลบแม่งหลบหมดเอาคอยชิบหายประเด็นโอเคมาเนี่ย item ต้องต้องใช้ item ป้องกันกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราก็ต้องนั่นแหละครับอย่างที่ว่าไปเลย คือผมจะไม่ใช้ Active Piccolo แล้วมันเสียเวลารู้สึกผมอยากรู้เลยว่ามันจะหลบหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แบบว่าโดนโจมตีธรรมดา คือแค่โดนโจมตีธรรมดามันมันจะเป็นอะไรมากไหมมันไม่ตายอ่ะเพื่อนมันไม่ตายหรอกเรามี item กันให้นายอยู่ไงดังนั้นนายก็แค่โดนแบบนายแค่โดนโจมตีธรรมดาสักสองสามครั้งกันน่ะมันก็ทำให้เลือดต่ำกว่าห้าเก้าไว้แล้วอ่ะมันไม่ยากหรอกเพื่อนๆเอ้ยนะ แค่หลบไม้ตายก็พออย่างเงี้ยไม้ตายลงพิกโลก็ได้แล้วก็หลบหลบไม้ตายเออนี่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 อย่างนี้เลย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 ครับที่ผมต้องการฮะ อีกดอกหนึ่งคือจบเลยนะอีกดอกหนึ่งคือจบเลยโอเคไม่โดนว่ะ ไม่โดนมันไม่โดนครับโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี group attack รอบสองตามเข้ามานะครับ แต่ผมว่า ยู ไอ โดนน่าจะโดน หลักแสนเท่ากันอยู่เพราะว่าเออก๊อตก๊อตม่วงมันแพ้ทางสีด่านไงโอเคได้ได้ขอแค่โดนตีอีกรอบนึงนั่นแหละครับนั่นแหละฮะนั่นแหละเราได้แล้วครับเราได้แล้วฮะ เราได้แล้ว เราได้แล้วครับผม เลือดต่ำกว่าห้าเก้าถ้าเรายังรอดอยู่นะกลับมา turn หน้าเราน่าจะได้ ทำสิ่งนั้นแหละสิ่งที่กูตามหามานานและกูไม่ได้ทำสักทีหนึ่งไอ้โดนเตะฮะ โอ้ จุดชี้เป็นชี้ตายแม่งหลบไม่ตายถ้าไม่หลบนะ ถ้าไม่หลบอีกนะกูนี่สั้นจนแบบโอ้กูนี่สั้น กูทรมานมากกับการเล่นเงื่อนไขเลือดต่ำของบูไคโอคิน โอเคทีนี้ก็อยู่ที่ goku ยู ไอ จะรอดจาก turn นี้ได้หรือเปล่ารอดได้แหละมันหลบเก่งใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละแสนสี่นั่นแหละอีกรอบนึงเอ้ยดีนะกูไม่ตายเลยเหลือสามหมื่นชิบหาย มา group attack อีกแล้วเหรอโอ้โหกูตายแน่กูจะเหลืออะไรกูคงต้องใช้สิ่งนี้แหละ Active Piccolo ก่อนนะครับ ถ้า Active Piccolo เนี่ย Group Attack มันจะหายเว้ยผมเชื่อเลยพอกลับมาเป็น turn ใหม่เนี่ยมันจะเปลี่ยนการโจมตีของศัตรูใหม่ท่านผู้ชมรอดูได้เลยครับนะกลับมา turn ใหม่มันจะเริ่ม turn ใหม่เว้ยหลังจาก Piccolo กลับไปร่างปกติเนี่ยมันจะ reset การโจมตีของศัตรูแบบใหม่ทำให้ Group Attack เนี่ยน่าจะหายไปน่าจะแบบ น่าจะไม่ตีถี่ขนาดเนี้ยก็หวังว่าพอมันกลับไปร่างเดิมของพิกโลเนี่ยมันจะไม่ตี group attack ดักหน้าเรานะครับเพราะเราต้องตีให้มันตายก่อนไงดังนั้นอย่าให้มัน group attack ใส่ดักหน้าเราขอแค่นี้จริงๆโอเคไปเดี๋ยวขอกอแล้วกันตรงนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ทีนี้เห็นไหม group attack มันหายไปแล้ว แต่มันยังดักหน้าเก่งเหมือนเดิมไว้แต่ว่าเราจะมาใช้บอลเกงกีกัน มาลองลุ้นกันนะครับว่าเราจะสามารถจัดการมันได้ก่อนหรือเปล่าด้วยบอลเกงกีครั้งนี้นะครับมา เลือดมาอยู่ประมาณสาม สี่ ห้าเลือดมีอยู่หกหลอดเต็มๆทุ่นๆเลยมาลองดูว่าบอลเกงกีของเราลิงก์ ประมาณนี้ลิงก์ full link อ่ะ ใช่ไหมเออเกือบ full link นะครับขาดลิงก์เดียวเรามาลองใช้บอลเกงกีกันครับไป
オラに元気分けてくれ。ああ、はいよー。
มันก็ดันไม่ตายโอ้แล้วกูเลือดเหลือแค่สามหมื่นเนี่ยมี item กัน damage ก็จริงนะแต่ถ้ามันลั่นไม่ตายดักหน้านี่กูตายเหมือนกัน ทุกคนผมแบบผมไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตแล้วอ่ะมันช่วยไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ยคือแบบอ๋อพระเจ้าช่วยกล้วยตากเลยครับ มันทุกคนขอพลังให้ทุกคนขอให้มันอย่าดักหน้าแม้ตายนะขอแค่นี้เลยไม่งั้นผมผมตาย โอ้ไม่เอาไม่เอาดักหน้าไม่เอาดักหน้าขอร้องขอร้องไม่เอาดักหน้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาดักหน้าไม่เอาดักหน้าตีไปช่องสองช่องสามอ่ะอย่าเอาดักหน้าอย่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 าไม่เอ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 าสวยสวยอีกสองทีอีกสองทีเหลืออีกสองที อีกสองทีที่เหลือห้าเป็นไม้ตาย ห้าเป็นไม้ตายเลย ถึงมือโกโคบูยิงเมื่อไหร่จบ ขอแค่อย่ายิงไม้ตายตอนนี้ก็บอกขอร้อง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 โอเคโอเคชนะชนะชนะแล้วไป let's go เออยี่สิบสามล้านปับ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 เตะเข้าไปมึงเสร็จกู ฮึบ ในที่สุด จบสักทีแล้วแม่งต้องจบด้วยท่าไม้ตายนะสมมุติแบบคุณยิงไม้ตายแล้วมันเล่นหรือจริงหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคุณติดเบิ้ลธรรมดา damage พอฆ่าแต่มันจะไม่ตายเพราะว่าต้องปิดด้วยท่าไม้ตายไอ้เชี่ยด่านแม่งเชี่ยมาก จังหวะไหนแบบเบิ้ลธรรมดาแล้วมันไม่ตายแบบหลายคนคงงงแต่มันไม่ตายวะทำไมมันไม่ตายวะมันต้องปิดด้วยท่าไม้ตายด้วยนะประเด็นนะด่านเนี้ยไอ้เชี่ยด่านแม่งตึงเหมือนกัน เพราะว่าไอ้การที่มันตี group attack อะไรมันถึงตึงแม่งตี group attack บ่อยแล้วมันตีแรงมากสำหรับการตี group attack ของมันใน phase ท้ายนะครับ damage ของ group attack แม่งโคตรแรงเลย จริงๆถ้าไม่อยากเสี่ยงไอ้เงื่อนไขเลือดต่ำอย่างเงี้ยไปใช้ทีมอื่นดีกว่าผมว่าพวกทีมแปดปีหรือว่าทีมอื่นๆที่มันแบบว่าเน้น safe เน้น defense เยอะกว่านี้น่าจะสบายใจกว่าทีมโกคูบูไคโอเคนเนี่ยมัน มันทำเงื่อนไขยากแต่ว่ามันก็คุ้มที่จะทำนะครับ อย่างที่เห็นผ่านเรียบร้อยแล้วแบตต่ำนะครับต้อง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 รีบปิดคลิปแล้วมาเดี๋ยวเราขอรับเพชรจากกิจกรรมก่อนละกันเนี่ยทีนี้ก็จะได้ครบ mission นะครับได้ support mem ของไอ้แก๊งมังกร เงาดำมาแล้วก็คือเอาไปใช้ได้แต่ก็คงไม่ได้แบบเอามาใช้บ่อยมันเป็น buff ให้กับพวกทีม Shadow Dragon Saga นะครับยังไม่ได้แบบว่า อะไรขนาดนั้นและเป็นตัวร้ายได้ไงต้องรอพวกทีม จี ที Boss มันมันเก่งกว่านี้ก่อน แล้วค่อยเอามาใช้อันนี้นะครับก็ตามนี้นะฮะถือว่าเป็นด่านที่เมามันและแม่งยากเหมือนกันไม่อยากคิดสภาพด่านโอเมก้าเชนลอนเลยว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Japan คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันใครผ่านได้ทีมไหนใช้เทคนิคอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและใครที่มีคำถามตรงไหนอยากสอบถามก็สามารถสอบถามมาได้เลยครับจะคอยตอบให้ถ้าเกิดว่าตอบได้นะครับโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วต้องรีบปิดคลิปไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผม